สี่จุดสาม ขันธ์ห้า ในร่างกายของมนุษย์ซึ่งยาวหนึ่งวา หนาหนึ่งคืบนี้ เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากสภาวะธรรม ประชุมกันเป็นรูปร่าง ประชุมกันให้เกิดความคิด แล้วสัตว์ก็ยึดประชุมธรรมนั้นว่าเป็นคน เป็นของเรา ประชุมแห่งสภาวะธรรมดังกล่าวมานั้น เรียกว่าขันธ์ แปลว่ากอง หรือหมู่ มีห้ากอง คือ หนึ่ง รูปขันธ์ ปัจจัยที่ประชุมกันเป็นรูปร่าง ซึ่งต้องวิบัติด้วยความเย็นและความร้อน สอง เวทนาขันธ์ ประชุมแห่งสภาวธรรมให้เกิดความรู้สึกสุข ทุกข์ และเฉยเฉย สาม สัญญาขันธ์ ประชุมแห่งสภาวธรรมให้เกิดความจำ สี่ สังขารขันธ์ ประชุมแห่งสภาวธรรมที่ปรุงแต่งจิต ห้า วิญญาณขันธ์ ประชุมแห่งธรรมชาติรู้อารมณ์ ขยายความขันธ์ห้า กล่าวคือ รูปขันธ์ แปลว่ากองแห่งธรรมชาติที่ต้องวิบัติด้วยความเย็นและความร้อน รูปขันธ์มิใช่เกิดมาลอยๆ ล้วนแต่เกิดมาจากเหตุทั้งสิ้น เหตุที่เป็นมูลฐานให้เกิดรูปขันธ์นั้นมีสี่ประการคือ หนึ่ง ธาตุดิน สอง ธาตุน้ำ สาม ธาตุไฟ สี่ ธาตุลม ธาตุดินนั้นเป็นวัตถุที่มีลักษณะแข็งเรียกว่าธาตุดิน ธาตุดินที่มีอยู่ในร่างกายของคนและสัตว์นั้นหมายถึงอวัยวะทุกส่วนที่มีลักษณะแข็ง ยี่สิบ ชนิดในสรีระนี้ คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า และมันสมอง ทั้ง ยี่สิบ ชนิดนี้เรียกว่าธาตุดิน ธาตุน้ำเป็นสิ่งที่มีลักษณะเหลว เรียกว่าธาตุน้ำ ในร่างกายนี้มีธาตุน้ำอยู่ สิบสอง ชนิด คือน้ำดี เสมหะ น้ำหนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา มันเปลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ น้ำมูด ธาตุไฟ สิ่งที่มีลักษณะร้อนเรียกว่าธาตุไฟ ในร่างกายนี้มีธาตุไฟสี่ชนิดด้วยกันคือ หนึ่ง ธาตุไฟที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้อบอุ่นเป็นประจำ สอง ธาตุไฟชนิดหนึ่งซึ่งทำให้เหงื่อการไหล คือเหงื่อเม็ดใหญ่ไหล เกิดความกระวนกระวายทั้งร่างกายและจิตใจ เรียกว่าธาตุไฟที่ทำให้ร่างกายกระวนกระวาย สาม ธาตุไฟชนิดที่เผาร่างกายนี้ให้เกิดทุพพลภาพ เช่น หนังเหี่ยว ตามัว เป็นต้น สี่ ธาตุไฟที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารที่มนุษย์กินเข้าไป เพื่อนำอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ธาตุลม สิ่งที่มีลักษณะพัดไปมาเรียกว่าธาตุลม ในร่างกายนี้มีธาตุลมด้วยกันหกชนิด คือ หนึ่ง ลมที่วิ่งขึ้นเบื้องบน ที่เรียกว่าลมเรอ สอง ลมที่วิ่งลงเบื้องต่ำ ที่เรียกว่าผายลม สาม ลมที่อยู่ในช่องท้อง สี่ ลมที่อยู่ในลำไส้ ห้า ลมที่ซ่านไปทั่วร่างกาย อาจหมายถึงลมที่อยู่ตามเส้นเลือด หก ลมหายใจ สัตว์ทุกจำพวกไม่อาจจะขาดธาตุทั้งสี่นี้ได้ เพราะธาตุทั้งสี่นี้มิใช่เหตุสุดท้าย ธาตุสี่ในร่างกายจะต้องเกิดจากเหตุอีกชั้นหนึ่ง คือธาตุสี่ภายนอก ธาตุสี่ภายนอกไม่เข้าไปอุดหนุนชีวิตก็สิ้น ข้อพิสูจน์ให้เห็นว่าธาตุสี่ภายนอกเข้าไปสนับสนุนธาตุสี่ภายในก็คือ สัตว์ทุกจำพวกต้องทานอาหารดื่มน้ำ ถ้าไม่ทานอาหารไม่ดื่มน้ำชีวิตก็สิ้น นี่แสดงว่าการทานอาหารดื่มน้ำสนับสนุนธาตุดินธาตุน้ำและธาตุไฟภายใน อีกอย่างหนึ่งสัตว์ทุกจำพวกต้องหายใจเอาอากาศเข้าปอดทุกวินาที ถ้าไม่หายใจก็ตาย ดังนั้นเราจึงเห็นความจริงของชีวิตทุกชีวิตว่าเป็นเพียงเหตุหนึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์อีกเหตุหนึ่งเท่านั้น เวทนาขันธ์ เวทนาแปลว่าความรู้สึกเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย เป็นคุณสมบัติที่ประจำชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เป็นกองที่สองนับจากรูปซึ่งเป็นกองที่หนึ่ง ร่วมกันประกอบเป็นสมมุติภาวะว่าคนและสัตว์ เวทนาไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากเหตุอีกชั้นหนึ่ง และเหตุที่เกิดเวทนานั้นคือผัสสะ การกระทบกันระหว่างทวารกับอารมณ์หก เพราะฉะนั้นเมื่อยกเอาการกระทบกันระหว่างทวารและอารมณ์เป็นหลักแล้วจะได้เวทนาห้าประการคือ หนึ่ง การได้รับสัมผัสทางกายที่น่ายินดี เช่นได้รับความอบอุ่นเป็นต้น เรียกว่าสุขเวทนา สอง การได้รับความชื่นใจ เช่นการได้รับข่าวที่น่ายินดีเป็นต้น เรียกว่าโสมนัสเวทนา สาม การได้สัมผัสทางกายที่ไม่น่ายินดี เช่นถูกไฟจี้เป็นต้น เรียกว่าทุกขเวทนา สี่ การได้รับความไม่สบายใจ เช่นได้รับข่าวการสอบตกเป็นต้น เรียกว่าโทมนัสเวทนา ห้า การได้รับสัมผัสทางทวารใดทวารหนึ่ง แล้วรู้สึกเฉยเฉย เรียกว่าอุเบกขาเวทนา เวทนาทั้งห้านี้เกิดจากทวารทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ สามารถดูตัวอย่างได้ในเรื่องสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์ สัญญาแปลว่าความจำอารมณ์ต่างๆ เป็นกองที่สามที่มีอยู่ในร่างกายของคนและสัตว์ สัญญามิได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดมาจากเหตุอีกชั้นหนึ่ง และเหตุที่เกิดสัญญานั้นก็คือผัสสะ การกระทบกันระหว่างทวารหรืออายตนะกับอารมณ์หกชนิด เพราะฉะนั้นเมื่อยกเอาอารมณ์หกเป็นหลักแล้ว เราจะพบว่าสัญญานั้นมีหน้าที่จำเรื่องหกชนิดเท่านั้นคือ หนึ่ง รูปสัญญา จำรูปหรือเหตุการณ์ที่เคยเห็นมาแล้ว สอง สัทธสัญญา จำเสียงที่เคยได้ยินมาแล้ว สาม คันธสัญญา จำกลิ่นที่เคยได้ดมมาแล้ว สี่ รสสัญญา จำรสที่เคยได้ลิ้มมาแล้ว ห้า โผฏฐัพพสัญญา จำได้ ถึงความเย็น ร้อน อ่อน แข็ง หย่อน ตึง ที่ได้เคยสัมผัสมาแล้ว เย็นร้อนเป็นลักษณะของธาตุไฟ อ่อนแข็งเป็นลักษณะของธาตุดิน หย่อนตึงเป็นลักษณะของธาตุลม กายสัมผัสได้เฉพาะธาตุไฟ ธาตุดิน และธาตุลม ไม่สามารถสัมผัสธาตุน้ำได้ หก ธรรมสัญญา จำธรรมารมณ์ที่เคยนึกและเคยคิดแต่ก่อนได้ สังขารขันธ์ สังขารแปลว่าธรรมชาติเครื่องปรุงจิต เป็นกองที่สี่ที่มีอยู่ในร่างกายของคนและสัตว์ สังขารคือเจตสิก เจตสิกนั้นมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ประเภท เมื่อเอาเวทนาและสัญญาออกเสีย สังขารขันธ์ก็มี ห้าสิบ ประเภท เหตุที่จัดเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ซึ่งเป็นสังขารขันธ์เหมือนกันออกนั้น เป็นเพราะเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์มีภารกิจที่เด่นชัดมากกว่า สังขารหรือเจตสิกประเภทอื่นๆ สังขารนั้นไม่ได้เกิดลอยๆเช่นกัน แต่เกิดมาจากผัสสะเหมือนกับเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ วิญญาณแปลว่าธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เป็นกองที่ห้าที่มีในร่างกายนี้ วิญญาณคือจิต โดยประเภทแห่งความคิด จิตหรือวิญญาณมี แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดยที่เกิดของวิญญาณนั้นมีหกแห่งคือ หนึ่ง รู้ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณ สอง รู้ทางหูเรียกว่าโสตวิญญาณ สาม รู้ทางจมูกเรียกว่าฆานวิญญาณ สี่ รู้ทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ ห้า รู้ทางกายเรียกว่ากายวิญญาณ หก รู้ทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณ ขันธ์ห้านี้สามารถสรุปได้สองประเภทคือ รูปกับนาม รูปจัดเป็นรูป ส่วนนามก็คือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ถ้าว่าโดยปรมัตถธรรมสี่คือ จิต เจตสิก รูป นิพพาน ขันธ์ห้านี้จัดได้สามปรมัตถธรรม คือรูปขันธ์เป็นรูปปรมัตถ์ เวทนา สัญญา สังขาร เป็นเจตสิกปรมัตถ์ วิญญาณ เป็นจิตปรมัตถ์ สี่จุดสี่ อายตนะสิบสอง อายตนะแปลว่าที่ประสาน การที่ชื่อว่าที่ประสาน เพราะว่ามีอายตนะสองประเภท คือ อายตนะภายใน ในวงเล็บทวารหก และอายตนะภายนอก ในวงเล็บอารมณ์หก อายตนะภายในมีหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ อายตนะภายนอกมีหก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ เมื่ออายตนะทั้งสองประสานกัน ผลแห่งการประสานของอายตนะทั้งสองก็คือเกิดวิญญาณหกขึ้นมา อายตนะทั้งสิบสองเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ของชีวิต เพราะเหตุว่าชีวิตประจำวันของคนเรานั้นเพลิดเพลินอยู่กับอายตนะทั้งสิบสองตลอดวัน ยกเว้นเวลาหลับเท่านั้น เช่นบางคนไปเที่ยวดูนั่นดูนี่เพื่อหาความสุขทางตา บางคนก็ไปฟังเพลงเพราะๆเพื่อสนองความใคร่ทางหู พอถึงเวลาทานอาหารก็ใฝ่หาแต่ว่าอาหารชนิดไหนจะอร่อยแล้วติดใจในรสอาหาร นั่นก็คือการตอบสนองความกระหายทางลิ้น บางคนเมื่อถึงหน้าหนาวก็แสวงหาเสื้อหนาวมาใส่เพื่อให้เกิดความอบอุ่น เมื่อถึงหน้าร้อนก็เอาพัดลมมาเป่าหรือเอาแอร์มาติดเพื่อระบายความร้อน พฤติกรรมดังกล่าวมานี้เป็นการแสวงหาความสุขทางกาย บางครั้งคนเราก็หวนคิดถึงความสุขของตนเองในอดีต สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีตหรือฝันอย่างบรรเจิดจ้าในอนาคต นี่คือการแสวงหาความสุขทางใจ แม้คนเราจะต้องการความสุขทางอายตนะหกตลอดไปก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นความสุขเสียทุกครั้งไป ชีวิตของคนเราบางครั้งนั้นอาจจะได้พบเห็นสิ่งที่ไม่ดี ได้ฟังเสียงที่ไม่ดี ได้กลิ่นที่ไม่ถูกใจ ทานอาหารไม่มีรสชาติ และสัมผัสทางกายที่ไม่น่าพอใจ การที่ได้รับสัมผัสทางอายตนะทั้งหกที่ไม่น่าพอใจก็จะเก็บไปคิดไม่สบายใจ ถ้าได้รับผัสสะทางอายตนะทั้งหกที่น่าพอใจก็จะเก็บไปปลื้มใจ ความไม่สบายใจและความปลื้มใจเป็นสาระของชีวิตทำให้คนคิดว่าตนเองได้เสวยความสุขและความทุกข์ จากการได้พิจารณาอายตนะสิบสอง จะทำให้พบว่าความสุขความทุกข์ของชีวิตเป็นเพียงอายตนะภายในและภายนอกประสานกันให้เกิดเท่านั้น ถ้าไม่มีอายตนะภายในความสุขและความทุกข์ก็จะไม่เกิดแก่คนเลย เช่นคนตาบอดตลอดชีวิตของเขาจะไม่เกิดความสุขหรือความทุกข์จากทางตาเป็นต้น สี่จุดห้า ธาตุสิบแปด คำว่าธาตุแปลว่าสภาวะที่ทรงคุณสมบัติประจำของมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น เช่น ไฟย่อมทรงความร้อนไว้เป็นประจำเป็นต้น คนและสัตว์นอกจากจะพิจารณาเป็นเพียงอายตนะสิบสองแล้ว ยังพิจารณาโดยความเป็นธาตุได้อีก หมายความว่าในร่างกายของสัตว์นี้มีธาตุสิบแปดชนิดรวมกันขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อน ทำให้เกิดสมมุติภาวะเป็นคนและสัตว์ ธาตุสิบแปดประการนั้นมีดังนี้ หนึ่ง จักขุธาตุ ธาตุที่ทำหน้าที่ในการเห็น สอง รูปธาตุ ธาตุที่ต้องวิบัติด้วยความเย็นและความร้อน สาม จักขุวิญญาณธาตุ ธาตุที่รู้ทางตา สี่ โสตุธาตุ ธาตุที่ทำหน้าที่ได้ยินเสียง ห้า สัทธธาตุ ธาตุคือเสียง หก โสตวิญญาณธาตุ ธาตุที่รู้ทางหู เจ็ด ฆานธาตุ ธาตุที่ทำหน้าที่ดมกลิ่น แปด คันธธาตุ คือกลิ่น เก้า ฆานวิญญาณธาตุ คือธาตุที่รู้ทางจมูก สิบ ชิวหาธาตุ คือธาตุที่ทำหน้าที่รับรส สิบเอ็ด ธาตุคือรส สิบสอง ชิวหาวิญญาณธาตุ ธาตุที่รู้ทางลิ้น สิบสาม กายธาตุ ธาตุที่รับสัมผัสธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุลม สิบสี่ โผฏฐัพพธาตุ ธาตุคือธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุลม สิบห้า กายวิญญาณธาตุ ธาตุที่รู้ทางกาย สิบหก มโนธาตุ ธาตุที่รู้อารมณ์ สิบเจ็ด ธรรมธาตุ ธาตุคืออารมณ์ต่างๆที่ใจคิด สิบแปด มโนวิญญาณธาตุ ธาตุคือความรู้ทางใจ ในตัวคนและสัตว์เราจะพบเพียงธาตุสิบแปดประการนี้เท่านั้นที่หล่อหลอมกันขึ้นมาเป็นชีวิตวิญญาณของคนและสัตว์ เพราะความไม่รู้ความจริง สัตว์ทั้งหลายจึงยึดธาตุสิบแปดประการนี้ว่าเป็นตัวตนของตน และตนเป็นผู้เสวยความสุขและความทุกข์ สี่จุดหก อินทรีย์ยี่สิบสอง ในร่างกายของคนและสัตว์นั้น นอกจากจะเป็นที่รวมของธาตุต่างๆแล้ว ยังเป็นที่รวมของหน้าที่ต่างๆถึง ยี่สิบสอง หน้าที่ หน้าที่ในร่างกายนี้เรียกว่าอินทรีย์ ซึ่งแปลว่าความเป็นใหญ่ หมายถึงความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนไม่มีใครมาแย่งไปทำได้ อินทรีย์ยี่สิบสองมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง จักขุนทรีย์ อวัยวะที่ใหญ่ในการเห็นรูป สอง โสตินทรีย์ อวัยวะที่ใหญ่ในการได้ยินเสียง สาม คานินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการดมกลิ่น สี่ ชิวหินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการรับรส ห้า กายินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการรับสัมผัสธาตุดินไฟลม หก มนินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ เจ็ด อิทธินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการประกาศความเป็นเพศหญิง ซึ่งกระจายอยู่ทั่วร่างกายของเพศหญิง แปด ปุริสินทรีย์ อวัยวะที่เป็นใหญ่ในการประกาศความเป็นเพศชาย ซึ่งกระจายอยู่ทั่วร่างกายของเพศชาย เก้า ชีวิตินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในการรักษาสภาวธรรมทั้งหลาย ให้ดำรงอยู่เท่าอายุของปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิด สิบ สุขินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่รับความสุข สิบเอ็ด ทุกขินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่รับความทุกข์ สิบสอง โสมนัสสินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่รับความยินดี สิบสาม โทมนัสสินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่รับความเสียใจ สิบสี่ อุเปกขินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่รับความวางเฉย สิบห้า สัทธินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในความเชื่อ สิบหก วิริยินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในความขยัน สิบเจ็ด สตินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ระลึกถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว สิบแปด สมาธินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ทำใจให้สงบ สิบเก้า ปัญญินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในความรู้ทั่วไป ยี่สิบ อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ สภาวธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ประหารกิเลสของโสดาปัตติมรรคในวงเล็บมรรคจิตของพระโสดาบัน ยี่สิบเอ็ด อัญญินทรีย์ ผลจิตของพระโสดาบันบุคคล ยี่สิบสอง อายาตาวินทรีย์ ปัญญาของพระขีณาสพ อินทรีย์ทั้ง ยี่สิบสอง มีหน้าที่ต่างกัน และต่างก็ไม่แทรกแซงกันและกัน เช่นตามีหน้าที่ในการเห็นรูป หูจะมาทำหน้าที่เห็นรูปไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ตาก็เหมือนกัน จะมาทำหน้าที่แทนการฟังเสียงก็ไม่ได้ โดยสรุปแล้ว แต่ละสภาวะเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนโดยเด็ดขาด ดังนั้นจึงเรียกว่าอินทรีย์